สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับโดยเฉพาะแฟนบอลทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันนะครับกับผมครูนันนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของยูทูบเบอร์ช่องครูนัน Channel นะครับแต่นำคลิปการเล่นฟุตบอลของลูกของผมนะครับทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันนะครับวันนั้นชนะทีมโคกนาวผีนะครับนะไม่มีมะนะครับวันนั้นผมก็จำชื่อทีมไม่ค่อยได้ มาเห็นทีคือชื่อทีมโคกนาวผีนะครับ 4-0 ผู้เล่นของเราวันนั้นนะครับมี9คนแต่ฟุตบอลที่แข่งกันวันนั้นเป็นฟุตบอล6คนนะครับนะ เป็นฟุตบอลแบ่งสายแต่ของเราไปกัน9คนก็ใส่ชื่อลงไปหมดเลยนะครับผลัดกันเล่นนะครับแต่ละตำแหน่งมาร์คต้นกล้าฟีโน่ดาเนียนไตเติ้ลนะครับ ต้นไม้แฟ้มปุกลุกกับซิลนะครับ เป็นผู้รักษาประตู2คนนะครับ ซิลเป็นมือหนึ่งนะครับปุกลุกเป็นมือสองปุกลุกในชื่อน้องเพชรนะครับแต่เขาอ้วนนะครับ ดูท่าทางปุกลุกก็เลยเรียกปุกลุกกันติดปากผมก็ใส่ชื่อปุกลุกเลยนะครับ ส่วนชื่อจริงนี่ยังจำไม่ได้นะ <laughs> โอเคครับคลิปเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่า เนื่องจากว่าไม่ใช่กล้องไม่ชัดนะครับเนื่องจากว่าสัญญาณ เพราะผมไลฟ์สดผ่านเฟซนะครับวันนั้นแล้วผมไปบันทึกจากเฟซมาอีกทีหนึ่ง ในเมื่อสัญญาณจากเฟซมันไม่ดีนะครับมันก็เลยส่งไป ในสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งเลยเดี๋ยวคราวหน้าต้องปรับปรุงใหม่นะครับนะ หรือไม่ก็ต้องถ่ายสดเลยนะครับไม่ต้องไลฟ์ผ่านเฟซ ไลฟ์ผ่านเฟซแล้วมาบันทึกทีหลังอย่างนี้ภาพไม่ชัดเลยนะครับ พูดตรงๆว่า มันเสียความรู้สึกนะครับนะมันไม่ชัดนะครับ แต่ทำไมผมนำมาภาพเก็บไว้เพราะนะครับดังที่กล่าว คือต้องการที่จะเก็บบันทึกไว้ให้เด็กๆที่เล่นวันนั้นนะครับตั้ง9คนไว้ดู เมื่อการเวลาผ่านไปหรือพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ จะได้มาเปิดดูว่าครั้งหนึ่งลูกเราเคยไปเล่นนะ เนี่ยมองไม่ออกเลยเนี่ยนะครับ สังเวชเด็กล่าฝันเราก็ใส่ชุดสีชมพูสีม่วงเหมือนที่ผมใส่อยู่นี่นะครับนะ ก็บุกจากขวาไปซ้ายเบอร์16ในลูกฟีโน่ เห็นแวบๆเนี่ยนะครับนี่น้องต้นไม้เบอร์23น้องเดเนียนนะครับเบอร์17นะครับทีมโคกนาวผีนะครับวาง จากเส้นประตูเตะมานะครับเบอร์4เบอร์4ก็ส่งย้อนกลับไปเบอร์7น้องเดเนียนวิ่งไล่ไป อันนี้น้องเดเนียนนะครับไปรออยู่หน้าประตู นี่น้องต้นไม้นะครับ เบอร์23ของสังวิทย์ ดังที่กล่าวนะครับนะภาพไม่ชัดเนี่ยผมขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับนะ ขออภัยอย่างยิ่งเลยภาพไม่ชัดเลย น้องเนี่ยเลี้ยงไป ถึงเขตประตูนะครับหลบซ้ายหลบขวาแต่ว่ายิงไม่ได้ส่งมาให้ใครครับ ด้านหลังมองไม่ทันแล้วก็เตะออกไป แต่ว่าเราเป็นฝ่ายได้ทุ่มนะครับน้องต้นไม้ทุ่มเข้าไปหน้าประตูเขาโมงคืนมา นี่น้องต้นไม้นะครับเบอร์23เห็นเต็มๆเลย ยังไม่เห็นน้องแฟ้มโอโน่นเห็นแล้วนะครับเบอร์14เล่นเป็นกองหลังนะครับนะอยู่หลังสุดตัวสุดท้าย น้องต้นกล้าซัดเข้ามา ลูกหายไปไหนมองไม่เห็นเลยทีนี้ สัญญาณผ่านเฟซนี่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยเลยหน้าจอไปเลยนะครับผม นอกจากว่าภาพไม่ชัดแล้วนะครับผมก็มัวแต่มองดูผู้เล่นในสนามนะครับไม่ค่อยได้มองกล้องนะครับว่ากล้อง จับไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างไรนะครับนะ เดี๋ยวจะปรับปรุงต่อไปนะครับคิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็จะหากล้องดีๆนะครับมีขาตั้งมีอะไร เพราะผมจะได้เอาคลิปนั้นมาลงใน YouTube นะครับจะได้เก็บไว้ นะครับ เพราะ คลิปวิดีโอเหล่านี้นะครับจะมีความหมายนะครับมีค่าเมื่อการเวลาผ่านไปนะ เหมือนกับตอนที่สมัยผม เด็กๆนะครับผมเก็บภาพไว้เยอะพอสมควรนะครับพอการเวลาผ่านไป ภาพเหล่านั้นนำมาปรากฏ ต่อเพื่อนๆนะครับ เมื่อมี Facebook มีไลน์เข้ามาเพื่อนๆยอกันนักกันหนานะครับว่าโอ้ ผมเก่งมากเก็บไว้ได้อย่างไร 30-40 ปีนะครับ มาเจอภาวะน้ำท่วมไปเมื่อปี เท่าไหร่นะปี59หรือเปล่านะครับ59หรือ60 61นี่แหละ เรียบร้อยเลยนะครับภาพเก็บไว้40 ปี เสียหายหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะบางส่วนผมนี่ เอาสแกนลงเฟซลงไลน์ไว้เยอะแล้วนะครับ นี่พูดนอกเรื่องเลยนะครับนี่ว่าจะพากฟุตบอลเนี่ยมันพากไม่ค่อยได้นะครับมองไม่เห็นเลย เอาเป็นว่า ยังไงดีนะครับเนี่ย สกอร์เกิดขึ้นหรือยังยังไม่เกิดขึ้นนะครับนะ ว่าจะทิ้งก็เสียดายนะครับนะก็เลยนำมาพากเก็บเอาไว้นะครับ พากเก็บเอาไว้ ตอนนี้นะครับโคกนาผีบุกมาที่ฝั่งเรานะครับน้องต้นไม้เขี่ยมาได้ ตอนนี้ติดลูกวิโน่อยู่วิโน่ซัดไกลไป ในประตูรับ นะครับ คงจะออก เป็นลูกเตะมุมหรือเปล่าลูกเตะมุมนะครับ ลูกเตะมุมออกไปอีกหรือเปล่าเนี่ยดูสิดูสภาพ โอ้โหภาพมันเป็นอย่างนี้เลยรวมเป็นก้อนเดียวกันหมดเลยมองไม่ออกเลย สัญญาณไม่ดีซะเลยนะครับวันนั้น แล้วถ่ายไปบางทีก็สัญญาณขาดไปเลยก็มีนะ เสียดายครับเสียดายมาก แล้วก็ เราบุกอยู่นะครับเนี่ยในครึ่งแรก
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.